ฉุกคิดหรือว่าได้มีมุมใหม่ๆนะคะเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจในวันนี้เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นฉะนั้นเดี๋ยวเราไปฟังจากปากของท่านกันเลยนะคะ ขอเชิญทุกท่านพบกับโค้ชภูวพัฒน์เมฆทวีภูมิค่ะเชิญค่ะ
ครับทุกท่านสวัสดีเพื่อนๆนะสมาชิก ผู้นำแล้วก็เพื่อนๆที่สนใจนะฮะที่เข้ามาใหม่วันนี้นะครับ ก็โอเคครับผมคงใช้เวลาสัก สองสาม นาทีนะฮะเพื่อจะแชร์แบ่งปันบางสิ่งบางอย่างนะครับใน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 ส่วนของโอกาสนี้นะครับ ก็จริงๆแล้วผมเองเนี่ยก็อย่างที่พิธีกรได้ได้พูดถึงนะครับ ก็ ผ่านเรื่องราวของการทำธุรกิจส่วนตัวมานะก็หลายๆอย่างนะเป็นเจ้าของโรงงานผลิตและออกแบบตกแต่งภายในนะครับ ทำรับเหมาก่อสร้างผมจบทางด้าน การโยธามานะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็มาทำธุรกิจเกี่ยวกับโลจิสติกนะครับเปิดบริษัททำขนส่งนะฮะไป เอ็ม โอ ยู ร่วมกับบริษัทยักษ์ใหญ่นะก็คือ ซี พี โอ นะครับ ก็ทำมาอยู่ได้สักห้าปีนะฮะก็ ก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วว่าธุรกิจนี้มันจะทำให้เรา มีความเป็นอิสระในเรื่องของการ มีชีวิตนะครับก็ ก่อนหน้านั้นนะเราก็ได้ได้ได้ผ่านการทำธุรกิจเครือข่ายมาตัวหนึ่งคือธุรกิจ ที่เปิดขึ้นในประเทศไทยนะฮะเมื่อประมาณสักปีสามสิบนะครับ ก็ผ่านมาสามสิบกว่าปีนะก็ประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายนะฮะก็เป็นระดับหนึ่งในในธุรกิจนะครับ ก็เหตุผลที่เข้ามาทำ network เนี่ยในช่วงนั้นก็มีความรู้สึกว่า มันเป็นการตลาดยุคใหม่เขาเรียกว่าการตลาดแบบ multi level marketing หรือคำว่า network นะครับก็มีมีมีข้อมูลที่เราจะพอมา สร้างเป็นเครื่องมือในการที่เราจะหลุดพ้นจากวงจรเรียกว่าวงจรชีวิตนะคือหมายว่าทำแล้วเสร็จเสร็จแล้วหยุดได้นะแล้วก็ passive ในเรื่องของการทำธุรกิจ แต่ก็โอเคครับด้วยด้วยด้วยปัจจัยบางสิ่งบางอย่างซึ่งเราก็ ต้องบอกว่าถ้าเราได้เข้ามาศึกษาในเรื่องของ network จริงๆนะครับ ว่า network ตัวไหนที่ดีที่สุด นะเป็นทำแล้วสามารถที่จะตอบโจทย์ในการไลฟ์สไตล์ของชีวิตในอนาคตได้เป็น passive นะว่า passive จริงๆได้เนี่ยมันมีเหตุผลอะไรหลายๆอย่าง นะประการแรกที่ผมกำลังจะมาบอกพวกเราว่าแน่นอนนะบริษัทนั้นจะต้องเป็นบริษัทที่มีวิสัยทัศน์หรือมี vision ในการที่จะสร้างธุรกิจ เพื่อเป็นเครื่องมือให้กับมนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้นะใช้เป็นเครื่องมือในการสร้างชีวิต เพื่อที่จะหลุดพ้นจากวงจร การดำเนินชีวิตของคนทั่วไปก็คือผมเชื่อว่าหลายคนที่ที่มีปัญหาในการทำธุรกิจเนี่ยมีหลายอย่างนะแต่ที่ที่ไม่ต่างกันมากก็คือหลายคนร่ำรวยมากมายนะแต่ไม่มีเวลาที่อยากจะเอาชีวิตไปใช้ได้นะครับบางคนที่มีเวลามากมายแต่ก็ไม่มีเงินมากพอ นะชีวิตก็ไม่มีความสุข แต่ในขณะเดียวกันบางคนเนี่ยนะอยากจะหางานสักงานหนึ่งเพื่อตอบโจทย์ทั้งอิสรภาพเงินและเวลากับครอบครัวได้ ก็ไม่มีนะจนกระทั่งผมบอกว่าวันนี้นะ ไอ้ธุรกิจที่มันจะตอบโจทย์ ในการสร้างชีวิตเราได้เนี่ยมันมีองค์ประกอบหลายๆอย่างนะอย่างอย่างแรกเลยที่ผมอยากจะบอกคือต้องหาบริษัทสักบริษัทหนึ่งที่เป็นบริษัทที่มีแนวคิดที่จะสร้างธุรกิจนี้เนี่ยเพื่อให้กับทุกคนมาเป็นเจ้าของก่อน อย่าลืมนะผมย้ำว่าเปิดสร้างบริษัทมาเพื่อให้ทุกคนเป็นเจ้าของ นะอันนี้สำคัญมากนะฮะเพราะหลายคนเนี่ยนะฮะเข้าไปทำเครือข่ายเนี่ยซึ่งอาจจะมองเห็นแค่ผลลัพธ์หรือเงินนะที่เขา แบ่งจ่ายให้มากแล้วก็เร็วหรือก็อะไรต่างๆเนี่ยนะ แต่เราไม่มีสิทธิ์ได้เป็นเจ้าของ เพราะความเป็นเจ้าของมันเป็นเรื่องของความมั่นคงในชีวิตนะ นะฉะนั้น ธุรกิจในบ้านเราเนี่ยสามสิบกว่าปีเนี่ยมีไม่กี่บริษัทที่มีแนวคิดเปิดขึ้นมาสร้างมาเพื่อให้คนมาเป็นเจ้าของ หนึ่งในนั้นผมต้องบอกว่านี่คืออะโตมี่เป็นบริษัทหนึ่งในโลกนะที่ตอบโจทย์ของความเป็นเจ้าของและเป็นธุรกิจที่ ที่มันตอบโจทย์ในแง่ของปัจจุบันและอนาคตด้วยเพราะอะไรเพราะจากนี้ไปเนี่ยคนที่จะชนะในการทำธุรกิจในตลาดโลกได้ ต้องทำเกี่ยวกับเรื่องของแพลตฟอร์มเท่านั้นผมบอกเลยต้องแพลตฟอร์ม ถ้าไม่ธุรกิจไม่เป็นแพลตฟอร์มเนี่ยมันชนะไม่ได้มันชนะคู่แข่งไม่ได้ นะแล้วถามว่าถ้าเราจะเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มเนี่ยนะถ้าเราจะเป็นธุรกิจที่เป็นเจ้าของแพลตฟอร์มจริงๆเนี่ยต้องใช้เงินเท่าไหร่ เราถึงจะถึงจะทำได้แต่วันนี้เราไม่ต้องนะเพราะว่า ท่านประธานนะ ได้สร้างธุรกิจนี้มาเนี่ยเพื่อให้ทุกคนเป็นเจ้าของด้วยการลงทุนที่ศูนย์บาทผมว่ามันมันคือสุดยอดของของโอกาสแล้ว นะครับ นั่นไม่พอเพียงแค่วิสัยทัศน์ผู้ก่อตั้งนะ ปัจจัยหลายๆเรื่องนะอย่างยกตัวอย่างง่ายคือเรื่องของ Product เปิดธุรกิจมามีแนวคิดและมีมีวิสัยทัศน์ที่ดีและเป็นแพลตฟอร์มดีแล้วตัว Product คือสินค้าเนี่ยถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของตัวธุรกิจ หนึ่งในนั้นคือต้องเป็นสินค้าที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน ผมถือว่าสินค้าที่เกี่ยวข้องชีวิตประจำวันแล้วกินใช้หมดซื้อใหม่เนี่ยเป็นสินค้าที่ไม่มีวันตาย แน่นอนนะธุรกิจอย่างนี้มันถึงจะอยู่ยั้งยืนยงนะอีกห้าสิบปีร้อยปีหรือในอนาคตว่าคนเกิดใหม่ไม่รู้กี่ยุคกี่คนเนี่ยก็ต้องดำรงชีวิตด้วยปัจจัยสี่นะครับนั้นเนี่ยคือความมั่นคง แถมสินค้าที่ดีแล้วเนี่ยมันมีองค์ประกอบอะไรบ้างลองคิดดูนะ บางคนเนี่ยนะใช้สินค้าโดยที่ไม่จำเป็นก็ไม่คุ้มค่าเงิน ซื้อสินค้ามาด้วยด้วยเงินที่เราเสียไปมันต้องได้ประโยชน์สูงสุด ประโยชน์สูงสุดในแง่ไหนบ้างคือหนึ่งต้องมีคุณภาพที่ดี นั้นสินค้าที่มีคุณภาพที่ดีนั้นเงินที่เราจ่ายไปมันก็คุ้มนะฮะแต่มันมันคุ้มมากกว่านั่นก็คือหมายว่าดีแล้วราคามันมันทุกคนสามารถจับต้องได้นั่นหมายว่าทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยในสังคมเนี่ยสามารถที่จะ จับต้องได้นั้นดีและถูกเนี่ยหายาก นั้นในในอะโตมี่เนี่ยมันมีคุณสมบัติเหล่านี้อยู่ด้วยนะผมบอกว่านี่คือโอกาส นะ ไม่ใช่แค่แค่สินค้าดีและราคาถูก แต่ทุกคนจำเป็นต้องใช้ด้วยนี่คือสำคัญ มันกลายเป็นตอบโจทย์ของการไลฟ์สไตล์ในอนาคตมันตอบโจทย์ของเรื่องของความมั่นคงในอนาคต นั่นหมายว่าถ้าคุณสร้างธุรกิจมาตั้งแต่ต้นเนี่ยนะนะจนถักทอสร้างเครือข่ายขยายจากเล็กๆนะจากเราคนเดียวไปสู่พี่สู่น้องสู่ญาติจากคนหนึ่งเป็นสองคนเป็นสี่คนเป็นแปดกลายเป็นสิบคนเป็นร้อยคนเป็นพันคน ทุกคนเกี่ยวข้องกับชีวิตวันกินใช้หมดซื้อใหม่ มันกลายเป็นมูลค่าธุรกิจที่เกิดขึ้นเติบโตมากขึ้น ฉะนั้นถามว่าวันนี้เพียงแค่เราเปลี่ยนแนวคิดเนี่ยและแล้วเอาเอาเอาชีวิตเราเนี่ยนะมาสร้างเป็นธุรกิจได้ เอาชีวิตประจำวันมาสร้างเป็นธุรกิจได้โดยอะโตมี่เขา สร้างทุกอย่างครบไว้หมดแหละเพียงแค่เราเอาตรงนั้นมาเป็นโอกาสในชีวิตของเราเนี่ยนะผมเชื่อว่ามันคือความมั่งคั่งและมั่นคงในอนาคต นะฉะนั้นอะโตมี่เนี่ยมีไม่ใช่เพียงแค่ทำวันนี้เสร็จ นะแล้วก็ passive แต่ความ passive มันสามารถจะตกทอดนะ มันตกทอดไปถึงตระกูลรุ่นหลังๆจากเราไป นะถามว่าเอาอะไรมันเป็นตัววัดนะ หนึ่งฮะบริษัทเขาเขาเขาสร้างธุรกิจนี้รองรับมาเป็นร้อยปีแล้วว่าอนาคตเนี่ยนะเทคโนโลยีอะไรจะเกิดขึ้นมาใหม่นะเขาจะพัฒนาอะไรนี่คือบริษัทเขาวางแผนนะ ส่วนที่สองที่มันการันตีได้คือมันเป็นสินค้าที่จำเป็นอันนี้การันตีได้แน่นอน นะและสิ่งสำคัญก็คือ รหัส One World One Code เนี่ยผมบอกไม่มีบริษัทในโลกนะที่สามารถจะการันตีในในเรื่องตรงนี้ได้ แล้วเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่มันเป็นออนไลน์ระดับโลกนะรองรับ real time ได้ทั่วโลกเนี่ย นะมันเป็นระบบที่ ยากมากนะถ้าไม่บริษัทไม่เจ๋งจริงๆเนี่ยทำไม่ได้ นะการถ่ายทอดนะ ข้อมูลหรือสื่อต่างๆเนี่ยมันออนไลน์ real time ได้เนี่ย นะแล้วเป็นกัน cover ทั้งโลกได้เนี่ย วันนี้ผมก็ถ้าเป็น network ด้วยกันในประเทศไทย ผมถามว่าไม่มีบริษัทไหนทำได้อย่างอะโตมี่ ฉะนั้นผมบอกว่าวันนี้ทุกคนที่เข้ามาเนี่ยนะอาจจะยังไม่เข้าใจลึกซึ้งมากพอนะแต่ผมเชื่อนะครับถ้าท่านเปิดโอกาสให้ตัวเองเข้ามาศึกษาเรียนรู้กับแนวโน้มของธุรกิจในอนาคตเนี่ยนะครับว่าอะโตมี่มันตอบโจทย์ชีวิตท่านนะครับ วันนี้ผมคงได้ข่าวหลายคนก็คงได้ข่าวจากสื่อต่างๆมากมายนะครับว่า ประเทศไทยและประเทศต่างๆทั่วโลกเนี่ยนะฮะ ก็ยังมองไม่ออกว่า เขาจะพัฒนา เศรษฐกิจแต่ละประเทศให้เติบโตไปได้ยังไง วันนี้เทคโนโลยีใหม่ๆมันเข้ามาเร็วมาก นั่นคือเรื่องของตัวระบบ เอ ไอ เราคงทราบกันดีว่ามันสามารถจะทำแทนคนได้ ทุกกระบวนการเลยไม่ว่าต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเนี่ย ฉะนั้นถามว่านั่นคือเขากำลังเข้ามาแย่งงานคน แย่งงานคน นั้นคนจบปริญญาตรีถามว่าปีหนึ่งเนี่ยสี่ห้าแสนคนเนี่ยจะได้งานประจำที่ทำเนี่ยผมว่าไม่กี่หมื่นคนที่เหลือไปไหน ฉะนั้นช่องว่างระหว่างคนจนคนรวยคนตกงานจะใหญ่มาก เงินจะเฟ้อขึ้นมากๆนั้นเงินที่เราได้มาเนี่ยนะมันก็มีค่าน้อยลง ของก็ราคาก็จะแพงขึ้น ฉะนั้นถามว่าวันนี้โจทย์ของเราคือเราจะมีชีวิตอยู่กับอนาคตได้ยังไง ถ้าเราไม่มีเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพ ที่มากพอในการสร้างรายได้ให้กับเรา นั้นถึงว่าวันนี้นะ อะโตมี่เนี่ยเข้ามาได้ถูกจังหวะในจังหวะที่วิกฤต วิกฤตของโลกมันเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ อะโตมี่เปิดมาสิบสามปีเนี่ยนะฮะ ติดอันดับ top สิบของโลกผมถือว่าไม่ธรรมดา ถ้าไม่เจ๋งจริงมันขึ้นมายืนแท่นอันดับหนึ่งในสิบของธุรกิจโลกไม่ได้ นะนั้นด้วยวิสัยทัศน์ด้วยกระบวนการของ การสร้างธุรกิจซึ่งมุมมองถึงอนาคตเนี่ยผมถือว่า อะโตมี่เป็นบริษัทเดียวในโลกที่มาเร็วและแรงมาก นะครับแรงมากๆฉะนั้นวันนี้เทรนธุรกิจแน่นอนนะต้องเป็นเจ้าของแพลตฟอร์ม เทรนธุรกิจคือทำแล้วต้องมั่นคง ทำแล้วต้องสามารถที่จะ เกษียณได้หยุดได้และส่งต่อให้ลูกหลานได้ นั้นผมบอกว่าวันนี้ทุกท่านที่เข้ามาในในในวันนี้นะหรือหรืออาจจะ เข้ามาก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยผมถือว่าเป็นคนที่โชคดีนะครับก็อยากฝากพวกเราว่าเข้ามาแล้วเนี่ยลองศึกษานะฮะจากผู้ได้นำท่านแล้วก็ เข้างาน ระบบของที่บริษัทต่างๆจัดขึ้นนะแล้วก็ด้วยด้วยวันนี้นะอะโตมี่ประเทศไทยครบห้าปีนะเดือนหน้าท่านประธานจะบินตรงมาจากเกาหลีเพื่อมาพบกับผู้นำประเทศไทยและก็ผู้ที่สนใจนะที่เมืองทองวันที่สี่เนี่ยผมไม่อยากให้คนได้พลาด ว่าเจอบุคคลที่สำคัญของโลกนะที่จะมาเยือนประเทศไทยนะและเราไปลองดูที่ว่าท่านคิดยังไงนะครับ ถึงสร้างอะโตมี่ที่เป็นธุรกิจขนาดแบบนี้และมีความเร็วขนาดนี้ได้นะ นั้น มันจะเป็นภาพประวัติศาสตร์ในชีวิตของพวกเรานะเราเข้าไปร่วมงานที่อารีนาหรือ Impact เมืองทองธานีนะครับแล้วก็เข้ามาสู่การ เรียนรู้นะแล้วก็สร้างธุรกิจไปกับธุรกิจของเราโดยโดยเฉพาะทีมของเราเนี่ยเป็นทีมที่ผมบอกว่าเป็นทีมที่มีระบบที่ชัดเจนนะพร้อมจะเป็นพี่เลี้ยงพร้อมจะเป็นที่ปรึกษานะแล้วก็จับมือกันไปแล้วก็สร้างธุรกิจให้เติบโตขึ้น ผมเชื่อนะครับวันนี้นะถ้าท่านเปิดใจและเข้ามาศึกษาธุรกิจอะโตมี่เนี่ย ผมเชื่อถ้าทำแบบ เล่นๆทำบ้างไม่ทำมั่งสิบปีท่านก็เป็นเศรษฐีได้ นะแต่ท่านเอาจริงๆทำจริงๆไม่เกินห้าปีท่านก็เป็นเศรษฐีได้ นะครับฉะนั้นอะโตมี่ถือว่าเป็นโอกาสทองของทุกท่านนะครับผมเองนะก็ก็บอกทุกท่านเลยว่า ขอฝากชีวิตนะไว้กับธุรกิจอะโตมี่นะแล้วก็ด้วยโอกาสแบบนี้นะครับมันจะเป็นโอกาสที่เราจะไปช่วยพี่น้องนะคนไทยหรือคนที่ยังต้องการโอกาสได้อีกเยอะมากที่เขายังไม่ทราบข้อมูลเหล่านี้นะครับก็ฝากพวกเรานะครับแล้วพบกันที่ความสำเร็จทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะโค้ชภูวพัฒน์มากเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็คงได้มุมมองที่เอ่อครอบคลุม